ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ความเดิมจากตอนที่แล้วที่พี่ไปจับปลาหมึกมาเนาะ ยังไม่ได้เอาไปลองเล่นดูเลยป่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราไปลองเล่นดูนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับผมที่ยังจับไม่เป็นนะครับผมก็คือวิธีการจับนะผมเอาสัตว์เลี้ยงของเราสักตัวหนึ่งเนาะอย่างพี่เนี่ยพี่ใช้เมกาโลดอนเนาะขี่ไปนะครับผมแล้วก็ไปเจอเจ้าปลาหมึกแล้วให้เจ้าปลาหมึกเนี่ยมันจับตัว พอหลังจากที่มันจับตัวแล้วนะครับผมมันจะลุมมันจะเอาหนวดหลายๆเส้นมันตุ๊บตับลูกเรานะเราต้องรีบนะผม ไปป้อนนะครับผมถ้าเกิดเรามียาเขาเรียกอะไรนะยาคูณ10อ่ะเราก็ป้อนให้มันก่อนเนาะโดยการเอามาใส่ในช่องขวามือน้องๆเห็นไหมขวามือของพี่ที่พี่มียาคูณอยู่แล้วก็มีไข่มุกดำด้วยเนาะพอหลังเราจับเราใส่ไข่มุกเราใส่อะไรนะ ยาคูณใส่มันแล้วเนาะพอเข้าไปใกล้ๆปากมันเราต้องเข้าไปใกล้ปากมันแล้วกดยาคูณใส่ที่ตัวมันเลยเสร็จแล้วเราก็กดตามด้วยนะผมไข่มุกเนาะ กะเอานะผมสมมุติว่า เราใส่ไปประมาณสัก30ถ้าเรากดไปทีเดียวมันก็หมด30จริงๆนะผมใส่ไป500ก็หมด500เนาะไข่มุกดำก็เตรียมกันไว้ให้ดีด้วยนะครับผม เนี่ย มันเวลามันจับมันจะจับเราแบบนี้นะผมสมมุติว่าเราขี่ไอ้พวก เมกาโลดอนเนาะมันก็จับเราอย่างนี้เราตัวเราก็จะหลุดออกจากเมกาโลดอนเราก็พุ่งเข้าไปหาปากมันเลยนะครับผม เห็นไหมแล้วมันก็จะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับผม <laughs> โอเคครับผม skill ของ เจ้า ปลาหมึกนะครับผมก็คือเนี่ยเลื่อนลงนะผมมันสามารถพ่นควันแล้วก็เพิ่ม speed ตัวเองได้ด้วยเนาะ <laughs> มันก็เหมือนหมึกธรรมดาทั่วไปนะผมพ่นควันดำเนี่ยโหดูดิ ว้า แล้วมันก็ตีแรงอยู่นะ ไปฮะอ๋อเดินทางต่อ <laughs> มีฟองน้ำเลยนะตอนมันว่ายนะดูดิโอ้ แม่ เท่นะผมเท่เนาะแต่มันก็ควบคุมลำบากอยู่นะเวลาจะโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันหันหน้าหันจออะไรลำบากอยู่นะ โอ้โห ติดแล้วนะครับผมติดขอบ โอ้ยแต่ก็ว่าโอ้เนี่ยเห็นปะ เห็นปะมันคุมลำบากนะผมโอ้ดูดิดูดิดูดิแล้วไอ้พวกปลาพวกนี้มันฉลาดด้วยนะมันไม่ยอมมาตีแบบข้างหน้านะมันจะตีแต่ตรงลำตัวอย่างเดียวแล้วทำให้เราตีไม่โดนแล้วมันก็ถึงเล่นลำบากหน่อยนะไอ้เดี๋ยว ไหนยังไงเราอ่ะเนี่ยกว่าจะหันไปอ่ะ โอ้ตับตุบตับตุบตับตุบตุบตับตุบตับตุบตับนี่ คือต้องกะระยะเลยเนาะแล้วเราอยู่บนหลังไอ้เนี่ยเห็นไหมนี่แม่เนี่ยมันกัดลำตัวเราโจมตีไม่ได้นะ แต่ทำไมเรามองเห็นมันเป็นตัวนี้เดียวกันหมดเลยเนาะพวกฉลาม <laughs> จะว่าไปปลาหมึกเรามันก็ตัวใหญ่นั่นแหละมา ตุบตับกันมาตุบตับตุบตับตุบตับมาดิมาดิตุบตับมาตุบตับ <laughs> ตีตุบตับเลยนะตีเลยตีเลยอย่างนี้ต้องตีโอ้ โอเค ตรงนั้นตรงนั้นอ้าวอ้าว นี่ไง ถ้าเราเลื่อนขึ้นนะครับผมมันจะเป็นการจับคว้าตัวเนาะเราก็กดโจมตีมันก็จะตุ๊บตับตุ๊บตับ <laughs> เนี่ยแต่มันข้อเสียอย่างนึงครับผมมันคือแบบ มันมีพวกตัวเล็กตัวน้อยมาตอดเราเนาะมัน1-1ไม่ได้ถ้า1-1เราก็ชนะชัวร์อยู่แล้วนะผมเพราะเราจับมันอยู่ <laughs> มันทำอะไรเราไม่ได้เลยเนาะเนี่ยดูดิเราก็ต้องหนีมันไปเรื่อยๆแล้วก็ตุ๊บตับไป แต่แบบเหมือน damage มันจะเบากว่ามั้งเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย Plesiosaurus มันได้ไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  Plesio หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าเนซีนะครับผมสัตว์ประหลาดแห่งนอก <laughs> แห่งหน้าน้ำนะครับผม <laughs> โอ้ยดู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  ไอ้ไงไอ้ไงเรียบร้อยไปแล้วไหน เนสซีมันนี่ มันนี่ มา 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 มาดิมาดิก็มาดิเดี๋ยวเราหันหน้าไอ้นี่ก่อน เราตั้งหลักดีๆก่อนโอเค มานี่ไอ้พวกตัวเล็กๆตัวน้อยพวกตัวเล็กๆตัวน้อยโอ้ดูดูดู มันตามกันเป็นฝูงเลยเว้ยโอ้โหเยอะไปไหมเนี่ย มานี่ไอ้ไอ้ไงไอ้ไงนี่ไงไอ้ไง นี่ไงฟาดไปฟาดไปไอ้ หมดไหมล่ะ เอามานี่สิไม้ มานี่โอ้ดูดูดูมันฉลาดมันฉลาดมันฉลาด มันฉลาดมันฮุกเข้าลำตัวเราเดี๋ยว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 ฉลาดเกินไปแล้วฉลาดเกินไปแล้วดูดิมาดิ นี่ไงไอ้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 ไปไอ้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  หวดเข้าไปหวดเข้าไปหวดเข้าไปนี่ไง มาดิมาดิ ไม่จะว่าไป damage มันก็ไม่ได้แรงมากแล้วสงสัยเวลมันน้อยหรือเปล่า เนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่ขอ up status มันสักหน่อยแล้วกัน นี่มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอให้เลือดหน่อยอุ้ยมันโดนกัดแรงอยู่นะเนี่ยดูดิเลือดลดไปหน่อยนึงเลย มันน่าจะแบบว่าตัวมันน่าจะแบบไม่ค่อยถึกเท่าไหร่เนาะ แต่แบบเป็นตัวที่ปวดมากนะผมถ้าเกิดเราโดนมันคว้าตัวแล้วเนี่ยยังไงก็ตายนะมีแต่ตายกับตายเนาะ ถ้าเราไม่รีบจัดการมันก่อนนะ <laughs> ไปเลยลูกไปไปโอ้โอ้ไอ้ไงพ่นควันใส่ด้วยโอ้มองไม่เห็นเลยนะผมแม้กระทั่งตัวเราก็มองไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> มองอะไรไม่เห็นเหมือนกันนะ โอเค โอ้ยเนสซี่เยอะเนสซี่เยอะโอ้มามันมาลุมก็มาดิก็มาดิมาตุบตับกันมานี่ ตุบตับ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 โดนลุมเราโดนลุมอยู่นะตอนนี้เราโดนลุมโดนลุมอีกแล้วโดนลุม มาตุบตับกันมา <laughs> อุ้ยอะไรมันวุ่นวายอะไรขนาดนี้เราเต็มเลยดูดิเราโดนกัดหน้ากัดหลังกัดซ้ายกัดขวากัดบนกัดล่างกัดพร้อมๆกัน <laughs> มา มาดีนี่ไง ไม่อะไม่อะไม่อะไม่ไง ไม่ไง เราตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนแล้วก็ค่อยลากมาตุ๊บตับลากมาตุ๊บตับนี่อ่ะนี่อ่ะมาดิ มาดิมาดินี่ไงนี่อ่ะนี่ <laughs> เรียบร้อยไหมล่ะเรียบร้อยไหมล่ะโอ้โหแต่เลือดเราเกือบหมดเลยนะโอ้โหดูมันเยอะอะไรขนาดนี้เพราะว่าเราตัวใหญ่เหรอมันเลยมันลุมเราก็เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ดูดิ โอ้เพียบเยอะเกินไปไหมเนี่ย เหมือนจะเยอะเกินไปป่ะ <laughs> มาดิมา นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะหมดไหมล่ะหมดไหมล่ะ มาฮะ โอ้ เดี๋ยวขอ up status ก่อนup เป็น up อะไรดี เอาเป็น damage แล้วกันเนาะจะได้ตีแรงๆหน่อย ไหนมาอีกไหมมีอีกไหม มียังมีไอปลาตัวเล็กๆตัวน้อยอีก <laughs> โอ้ฉลามฉลามฉลามเมกาโลดอนเหรอ จะเอาเหรอเราจะเอาเหรอเราอะนี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> ตบตบตบ โอ้มันก็โหดนะครับผมถ้าพูดถึงมันจริงๆแล้วมันก็โหดนะถ้าเวลมันสูงกว่านี้เนาะ damage เยอะกว่านี้ก็น่าจะโหดอยู่นะฮะ ไป รู้สึกเหมือนว่าตัวผมจะหิวนะตอนนี้ เดี๋ยวนะ มีอะไรกินบ้างไหม <laughs> เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรกินบ้างเนี่ย ได้เอามาหรือเปล่าไม่ได้เอามาเลยนะแต่มีไข่อยู่ฟองนึงเดี๋ยวขอกินไข่ก่อน โอเคเอ้ยเรากินไข่ในน้ำไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยว ต้องขึ้นไปเอา ไอ้ ฉลามนี่ นี่ไงนี่ไงลากไปตบนี่ <laughs> <laughs> โอเคไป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  พวกนี้นี่ก่อกวนจังเลยเดี๋ยวขึ้นสู่ผิวน้ำก่อนนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าตัวพี่จะหิวนะครับผมไม่มีอะไรกินเลย <laughs> คือยังไม่ได้กลับไปที่บ้านเลยนะเดี๋ยว นี่ก็คือต่อเนื่องเลยนะผมจับแบบสัตว์ทะเลแบบต่อเนื่องเลย EP นี้ 2-3 EP ที่ผ่านมานะผมจับสัตว์ทะเลต่อเนื่องเลยเนาะ ยังไม่ได้กลับไปที่บ้านเลยนะผม เอาหงอาหารก็ไม่มี มา ของก็เริ่มพังแตกหมดแล้วนะผมพวกไอ้ขากงขากบตีนกงตีนกบเนี่ย กินเนื้อดิบก็ได้อะประทังชีวิตไปก่อน เอามานี่สิลูกโอ้ โอเค กินไปกินไปโอเคเรียบร้อยอิ่มแล้วไปลุยต่อ ไปลงสู่น้ำต่อโอ้โห ไปลูกไปลูกว่ายไปลูกนั่นแหละ ดูท่าว่ายน้ำ smooth มาก บึ๊บ <laughs> ว้ายท่าว่ายน้ำมันเท่มากเลยนะปลาหมึกเนี่ย เอาจะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอจะเอาเหรอไอ้โอ้โหมาโดนลุมอีกแล้วโดนลุมอีกแล้ว โอ้โห3ตัวเลยมานี่ มา เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดการไอ้3ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปหาจับกันดีกว่าเนาะไอ้พวก เนสซีหรือ Plesiosaurus เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาจับกันดีกว่าน่าจะ ไอ้นี่กว่าเนาะEP นี้จะได้จับสัตว์ไปด้วยเลยนะผม <laughs> เรียบร้อยไปแล้วนะผมโอ้ damage แรงนะโอ้แต่เลือดเราก็โดนหนักเหมือนกันเพราะว่าเนสซีรู้สึกว่ามันจะ damage แรงเหมือนกันเนาะ ไปหนีก่อนหนีแล้ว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  <laughs> เอ้ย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 ยังไงยังไงยังไงอะ มาช็อตไฟฟ้าทำไมปลาไหลนี่ ตีไปตีไปนี่ไงปลาแองเกิลอ่ะปลาแองเกิลนี่ นี่ไงตีมันไปลูกตีมันมันตัวเล็กเดี๋ยวมันหนีนะมันใจจะตายแล้วมันหนีนะไอ้พวกไอ้นี่ มาดิมาดิมาดิไหนไหนมีใครจะห้ามอีกไหม เดี๋ยวเราอะเอาไงอะเราอะ นี่ไง นี่ไง หมดไหมหมด ไป up status ให้ลูกก่อนนะครับผมลง damage รัวๆโอเค โอเคเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวพี่ กลับไปบ้านไปที่จอด ลูกแตงโมของพี่ก่อนนะเดี๋ยวเอาลูกแตงโมออกมาดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเอาปลาหมึกของเราไปเก็บก่อนเนาะไป โอเคแล้วพี่ก็เอาลูกแตงโมของพี่ออกมาแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาจับ ไอ้เจ้าตัว เนสซี่ดีกว่านะครับผม อยู่ไหน เนสซีออกมาซะดีๆ จะว่าไปพี่ก็ตามหามาสักพักกันนะพี่ยังไม่เจอเลย <laughs> หรือว่าไอ้ตรงโอ้เดี๋ยวใจเย็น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  โอ้ตัวดำมาเมี่ยมเลยเดี๋ยวอัลฟาโมซาซอเลย โอ้ ตัวดำมาเมี่ยมเลยนะผม บวกดีไหมเนี่ยไหวไหมลูก ไหวหรือแบบไม่ไหวไหวไม่ไหวไม่รู้เรามีชุดเทคอยู่มาดิบวกแล้วบวกแล้วบวกบวกบวก บวกอย่างเดียวบวกอย่างเดียว บวกบวกเลยบวกบวก เข้ามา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  มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ ก็มาสิก็มาดิ มา มา มางับมันงับมันงับมัน งับมันงับมันไอ้ไงนี่ไง หมา เดี๋ยว มา นี่งับมาดิบวกเลยบวกเลยอย่างนี้นี่ยืนแทงเลยโหแต่มันกัดเราไม่ค่อยเข้าเลยนะน่าจะเป็นเพราะว่าชุดเทคเนี่ยผมมันเลยกัดเราไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ ของดีนะผมชุดเทคโมซาซอเนี่ย <laughs> ใครไม่ได้นี่เสียดายเลยเนี่ยผมในช่วงปีใหม่เนาะเขามี ดันเจียนนะผมที่จัดเหมือนแบบ ให้ลงไปเนี่ยผมมันจะได้เป็นชิ้นเลยเนาะแล้วก็เป็นของฟ้าด้วยค่อนข้างโหดเลยนะผมดูดิขนาดอัลฟาโมซาซอยังกัดไม่เข้าเลยดูดิโอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยนะผมกัดมันไม่ลูก โหตัวดำปี๊เลยตัวนี้ <laughs> มาดิ มา อัลฟาอัลฟาอัลฟาเราอ่ะ นี่ไงเป็นไงรับเต็มๆด้วย ไม่หนีด้วยมาดิ โหดูมันกัดเราไม่เข้าจริงๆนะเนี่ย มา กัดไปลูกกัดไปกัดไป กัดไปเลยลูกมา ต้องบอกว่าโมซาซอพี่นี่น่าจะเป็นเจ้าทะเลแล้วนะครับผมต่อให้เป็นปลาหมึกก็คงจะไม่หวั่นแล้วนะ <laughs> ไม่ไงไม่ไง นี่กัดไปกัดไปลูกกัดไปเรื่อยๆลูกกัดไปกัดไปอย่าไปยอมมันลูกอย่าไปยอมมัน ดู นี่ไงใครจะโหดกันใครจะโหดกันมา ไม่ได้ดูเลยนะว่ามันเวลเท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็น โอ้ยดี อัลฟานะครับผมมีแสง มาดิ ยังไงยังไงยังไหวอยู่ไหมยังไหวอยู่ไหมเราอะฮะ เออ โอ้โหโอ้เรียบร้อยครับผมโอ้ย โอ้ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมอัลฟาโมซาซอนะครับผมโอ้โหโดนโมซาซอลูกพี่โดนไอ้แตงโมลูกพี่ ง่ำไปเรียบร้อยแล้วนะ ดูดิดูมันได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวโอ้เพิ่มตั้ง20เวลนะครับผม ว้าวโอเคเดี๋ยวนี่ไงเอาไปเลย damage ก่อนลูกตามด้วยเลือดนะนี่ damage ลงรัวๆโอ้โห20เวลเลยเนี่ยผมโอ้โห กำจัดอัลฟาโมซาซอไปเนาะโอ้โหดูดิ โอ้ยโหดขึ้นมาอีกเยอะเลยเนี่ยผม ว่ายไปลูกเดี๋ยวขอดูของก่อนได้อะไรมาบ้าง ไหน ได้อะไรมาบ้างไหนวะ ฮะ โอ้ เดี๋ยวไข่มุกดำตั้ง100เลยเหรอ โอ้สุดยอด เอาเรื่อง มาดิ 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 ยังไงอะเราอะฮะ โอ้ได้เนื้อมาเพียบเลย ไปแล้ว ว่ายไปครับผมเนิบๆไปเนิบๆเนิบๆ มันไปไหนหมดเนาะไอ้ Plesiosaurus เนี่ย เดี๋ยวเราตัดคลิปดีกว่าเนาะ <laughs> หาไม่เจอเลยเดี๋ยวนะ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ ยังหาไม่เจอเนาะ ไม่รู้มันไปอยู่ไหนกัน <laughs> หายไปหมดเลยดูดิเจอแต่เนี่ย ปลาตัวใหญ่เนี่ย นี่อะไรนี่ไงเมกาโลดอนเมกาโลดอน มาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะบทจะเจอก็เจอเว้ยเฮ้ยเหมือนเดี๋ยวอยู่งี้ก่อน ใจเย็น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 เดี๋ยวว่ายขึ้นไปข้างบนก่อน มาดิมาดิอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมานี่มานี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนจะไปไหนแล้วคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพี่โดนกัดจนแบบว่า จะเรียกอะไรอ่ะ ตีนกบนะผม ตีนกบนี่พังไปแล้วเนาะถ้าว่ายน้ำตามนี่อาจจะตามไม่ทันยิงไป ยิง ไหนนี่ไอ้ไงสาวสาวไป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  ว่ายขึ้นว่ายขึ้นว่ายขึ้นให้มันติดกำแพงข้างบน สาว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 โอ้โหดูดิไอ้แองเกิลไอ้แองเกิล โอ้ยวุ่นวายจริงไอ้พวกปลาพวกนี้ เดี๋ยวว่าลูกขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ มาโอ้โหดูปลาไอ้พวกปลา แองเกิลนี่เพียบเลยนะผมโอ้โหมันจะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ โมยิงก่อนยิงไปสาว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 ไป สาวไป ยิงยิง ยิง ยิง หายยังหายยังยิง ยิงไปเรื่อยๆยิงไปอีก ยิง ยิงไป ยิงไปนี่ไงไม่ไงไอ้ไงโอ้โหดูมันหวดแล้วมันหวดเราแล้วมันหวดเราแล้ว ยังไงอะฮะยังไงอะฮะ ยังไงยังไงยังไงอย่าเรายังไงยังไงยังไง มาดิมาดิ เอาว่ายหนีไปไหนแล้วจะหนีไปไหนเลยพวกนี้โอ้โหมาตีแล้วก็หนีอีก ไอ้ปลานี่ใส่ไม่ดีขัดขวางเดี๋ยวนะ ว่าแต่มันเหมือนว่ายหนีเลยหรือยังเนี่ย เฮ้ยมันว่ายหนีแล้วนะผมมันจะสลบแล้วเดี๋ยวตามโอ้ยตามไม่ทันตามไม่ทันแบบนี้ตามไม่ทันแน่ตามไม่ทันแน่ๆนะผม เดี๋ยวโมทอมนี่ลูกเร็ว เอามาตีโอ้โหนี่มันไกลเกินไปตรงไหนวะเนี่ยยังเห็นตัวอยู่เลย มานี่ลูกโอ้มาเร็วไปเร็วไปเร็วมันไปไหนแล้วน่ะ โอ้ยตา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 ย มันไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยโอ้ไปเร็วตาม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  โอ้ยหายไปแล้ว หายไปแล้วนะครับผม เฮ้ย งานเข้าแล้วไงเดี๋ยวนะ โอ้มันหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปตามหามันก่อนแล้วกัน หายไปไวมาก โอ้โหกว่าจะหาเจอโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ตัวนู้นนะครับผมตัวนู้นตัวนู้น <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนู้น ไอตัวนี้มันก็เวลสูงอยู่แต่ว่าอันนู้นสูงกว่าโอเคอันนี้คือตัวที่เรายิงแล้วเราก็ตามหามันแอบมาว่ายน้ำเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ แม่แสบจริงๆเลยไอ้หนูนี่ เดี๋ยวนะ มันอะไร ก็มากงมากัดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องยังไงอะ ให้ลูกเราติดตามเราจะไม่พลาดแบบเมื่อกี้นะครับผม มันหนีมันหนีแล้ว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  ยิงไว้ ยิง ไม่โดนอีกไม่โดน ไม่โดน โอ้ลูกดอกมันในนี่เดี๋ยว ไปลูกไปลูกไปลูกไปตาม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  มานี่มานี่มานี่รอบนี้เราจะไม่พลาดจะไม่ปล่อยให้หลุดแล้วนะครับผม จะไปไหนเล่าไปไหนเล่ามาเอายังหนีอยู่อีก มันยิงไม่โดนจริงๆนะเนี่ยมันยิงไม่ ในน้ำแล้วมันยิงยากนะพวกธนูเนี่ยโอ้ตายเอาหนีไปไหนอีก หนีไปไหนเอาโอเคนี่สวยโอเคลูกไป ตาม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  คือต้องบอกว่าพี่ตีนกบไม่มีแล้วนะตามไม่ทันแล้วเนี่ยมา ยิงยิง อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบสิอย่าหลบสิ อย่าหลบจะ อย่าหลบสิ โอ้โหดูมัน ดูมัน วันนี้นี่คือแบบว่ายน้ำเหนื่อยเลยเนี่ย <laughs> ไปไหนเล่าไปไหนแล้วปะโต หยุดกับที่หน่อยสิปะโตเดี๋ยวลากดันให้มันติดหินเลยนะ โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนี่ไปไหนไปไหน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเราอะฮะ ติดหินแน่ข้างบนน่าจะเป็นกำแพงมันน่าจะขึ้นไปบนกว่านี้ไม่ได้เนาะนั่นไงเห็นไหมมันติดละ โอเค ไหนนั่นแหละนั่นแหละอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เอ้ยบอกว่าอยู่นิ่งๆจะไปไหนละปะโตอยู่นิ่งๆสิ เอาโมตอซอลูก หนูไปติดอยู่กับตรงช่องหินแล้วอะนั่นแหละนิ่งๆไปนิ่งๆไปนิ่งๆอยู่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 นิ่งๆนั่นแหละครับผมโอ้โหเรียบร้อยสลบไปแล้วนะ โอ้เดี๋ยวลูกเราเหมือนจะโดนหวดอยู่นะเดี๋ยวนะไปช่วยลูกก่อนนะครับผมลูกเราโดนกัดอยู่เอาเรากดพาสซีฟไปด้วยนะผมโอ้ยดูฉลามตัวนี้เดี๋ยว หนูจัดการมันลูก นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นมันอย่างนั้นเรียบร้อยเลยครับผมอย่ามาห้าวกับลูกพี่หนูเฮ้ย ไอ้ปลาเอ็งเกิลเดี๋ยวก่อน ยังไงเราอะยังไง ยังไงยังไงยังไงนี่เรียบร้อยครับผม แม่มาเลย ยุ่งกับบักแตงโมของพี่ <laughs> โอเคแล้วตอนนี้ไอ้เจ้า Plesiosaurus นะครับผมหรือเจ้าเนซีเนี่ยผมก็จะสลบแล้วนะเดี๋ยวพี่ให้ยาคูณ10มันไปเลย เนื้อน่องน่าจะหมดแล้วนะครับผมเมื่อกี้เก็บมาตั้งเยอะเสียดาย อ่ะอันนี้ไปก่อนลูก ยาคูณ10ไปเนาะ ต่อไปก็ เนื้อสัตว์นะครับผมเนื้อสัตว์ให้เนื้อสัตว์ไป โอเค มีแต่เนื้อธรรมดานะผมไม่มีเนาะไอเนื้อน่องนะครับผม เดี๋ยวเราให้เนื้อธรรมดาไปแล้วกันไม่เป็นไร โอเค ก็ขึ้นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดคลิปไปตอนมันใกล้จะฟื้นเลยแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคครับแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะฟื้นแล้วนะ ก็ ปกติดีนะผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่มีตัวอะไรมาโจมตีแล้วตรงนี้ ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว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 เรียบร้อยครับผมโอ้โห ทำไมมันคำรามเหมือนทีเล็กเลยเว้ยแปลกแปลก แปลกนะครับผมคำรามเหมือนทีเล็กโอเคเราตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มแล้วนะผมแพลตฟอร์มของ Plesiosaurus เนี่ยครับผมไป นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้ว่ายน้ำไวนะเนี่ย เนซี่ลูกพ่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเรียกมา มาไปลุย ตามมาตามมาตามมาแตงโมลูกตามมา นั่นแหละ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 โอ้ดูท่าโอ้ผิวด้วยอะ ต้องบอกเลยเนี่ยผมท่าว่ายน้ำนี่บอกเลยว่าเป็นโหยเป็นสไตล์มากนะผมว่ายน้ำแบบ ทำ <laughs> อะไรมันโยกกัดเอามันกัดเลย <laughs> โอ้ย มันเอาหัวไปกัดอย่างเงี้ยมันต้องโยกตัวด้วยเหรอตรงนี้มีนิสซีอีกตัวหนึ่งมาดินี่มัน ไงลุมมันลูกลุมมันลุมมันนั่นแหละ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 ง่ำมันง่ำมันลูกช่วยกันลุมช่วยกันลุม ช่วยกันลุม เรียบร้อยครับผม ไปอีกหนึ่งตัว อ้าวเมกาโลดอนเมกาโลดอนเมกาโลดอน เดี๋ยวนะไอ้แตงโมบวกอยู่กับใครเนี่ย <laughs> เอ้ยมานี่ดิลูกหนูไปบวกอยู่กับใครอ่ะโอ้บวกไอ้เจ้าปลาแองเกิลแองเกิลเหรอมันแกล้งหนูใช่ไหมมึงเอามาดิมาดิมาแกล้งกันลูกข้าช่วยกันช่วยกันนะผมพี่น้องช่วยกันนะมา เมกาโลดอนเนาะง่ำไปง่ำไปเรียบร้อยเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยนี่ไงเรียบร้อยไหม เอาแตงโมหายไปไหนเนี่ย ไอ้หนูโอ้ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ไปว่ายน้ำเล่นมา โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะ กับการจับเจ้า Plesiosaurus นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาที่ปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมดูลูกเรายังวุ่นวายอยู่ที่เดิมเลยไป เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างไหมเอ่ยก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook แฟนเพจแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับผม ใน EP ต่อไปจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย